สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เพื่อนๆอยู่กับช่องลำยอง Story นะคะ วันนี้ลำยองจะมารีวิวการทำมหกรรมซีฟู้ดนะคะพรุ่งนี้ฝ้ายจะไปขายของงานพลุนะคะ วันนี้ก็เลยมานั่งเตรียมพริกมะนาว ผักชีกระเทียม เพื่อที่จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะพรุ่งนี้นะคะฝ้ายขายยำหอยนางรมโคตรแซ่บค่ะ เดี๋ยวจะมาให้ดูแต่ว่าวันนี้มีของเล่นใหม่มาอีกแล้ว ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องปั่นของฟิลิปค่ะ ใช้ดีมากๆ อยากจะบอกว่า มันใช้งานได้หลายอย่างค่ะ แล้วก็ของแถมเยอะด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆปั่นแค่กระเทียมนะคะ เพื่อนๆใช้ตัวนี้ได้ค่ะอันนี้ก็คือแถมมาในเซตเลยนะคะ ถ้าปั่นพริกกระเทียมนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่ก็ใช้ตัวเล็กนี้ได้ค่ะ2ชิ้นแล้วนะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นตัวกรองค่ะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าอยากปั่นแล้วก็เอาแค่น้ำนะคะ ไม่เอากากใช้ตัวนี้ค่ะ ใส่ลงไปในโถแบบนี้ แล้วก็กดปั่นได้เลยเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้แต่น้ำไม่มีกากนะคะ อันนี้นะคะก็สะดวกมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ทำน้ำผลไม้ขายนะคะ ตัวนี้ค่ะฟิลิปรุ่นนี้นะคะฝ้ายจะขึ้นชื่อรุ่นแล้วก็มีลิงก์ซื้อไว้ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถสั่งได้โดยตรงกับ ลาซาด้า เลยค่ะ หลังจากที่เราเตรียมพริกเตรียมมะนาวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ จัดชุดไว้ประมาณ10เซตนะ เซตนี้นะคะ ก็สามารถทำยำหอยนางรมได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการปั่นกันเลยค่ะ อันนี้คือฝ้ายใส่ พริก กระเทียม กระเทียมจีน กระเทียมไทยนะคะ แล้วก็ผักชีรากผักชีนะคะ 10 เซตที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะคะ เดี๋ยวไปปั่นกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วค่ะ ที่ฝ้ายนั่งเตรียมอุปกรณ์นะ 10 ชุดค่ะ วันนี้ซีฟู้ดนะคะ ที่เราจะทำ เดี๋ยวเราจะมาทดลองเครื่องปั่นของเราเลยนะคะ ตอนนี้ก็ วางแผนว่าจะปั่น อย่างละครึ่งก่อน มาดูว่าความแรงความ ไวเนี่ยจะปั่นได้ดีแค่ไหนนะคะ เท่านี้ก่อนนะคะ ดูกันนะว่า มันจะปั่นโอเคแค่ไหน ปั่นเสร็จแล้วโหครีมมี่มากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ สนใจที่อยากจะทำซีฟู้ดแบบว่าเข้มข้นแบบนี้นะคะ ก็สามารถหาซื้อเครื่องปั่นแบบนี้ได้นะคะ ฝ้ายจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ สั่งซื้อโดยตรงจาก ลาซาด้า ได้เลยนะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้กดติดตามช่องลำยอง Story ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ลำยอง Story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอุ้ยครีมมี่มาก